ลัคนาราศีตุล ในเดือนสิงหาคม 2567 ดาววาสนาง่ายยกเข้ามาที่เรือนโจกลาภเอาต้องบอกว่าเข้มแข็งครับท่านจะมีดวงเด่นสุดด้านโชคลาภครับการเงินและก็ลักทรัพย์ ดาวอาทิตย์เกษตราธิบดีท่านก็จะมีโชคลาภแบบฟุกๆลาภลอยครับ คำพยากรณ์เต็มๆเจอรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ครับสวัสดีกัลยาณมิตรที่ฮักทุกท่านครับต้อนรับท่านผู้ชมสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ครับ คลิปของการพยากรณ์ดวงรายเดือนนะครับเดือนนี้เดือนสิงหาคมเดือนมงคลครับเดือนวันแม่นะครับ เป็นการแสดงความกตัญญูนะครับพ่อแม่อาแม่นะครับผู้รักผู้ใหญ่ บุพการีตัวแล้วก็เดือนนี้มีดาวใหญ่อยู่หลายดวงนะครับมีเรื่องดีๆรออยู่นะครับตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับวันที่2เนี่ยดาวศุกร์ย้ายเรา เรียกว่ามาอยู่ตำแหน่งปกติแล้วนะครับจะมีเรื่องดีๆอยู่หลายราศีและบางราศีกับมีเรื่องต้องระวังนะครับแต่อย่างน้อยจะมีเรื่องดีอยู่1เรื่องแล้วก็2เรื่องแต่ละราศีครับ ต่อมาครับวันที่13ดาวพระเกตุย้ายนะครับโยกเข้ามาครองอยู่ที่เรือนของราศีธนูครับจะมีอยู่หลายราศีเลยนะครับที่ส่งผลเรื่องของดวงโชคลาภครับดวงดีครับ วันที่17ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับย้ายลยกเข้ามาเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีถือว่าดีแน่นอนครับแต่ละราศีมีเรื่องดี กูราศีครับยัง1เรื่องนะแต่ละราศี แล้วก็วันที่26ครับดาวอังคารย้ายและตำแหน่ง มาตรฐานปกตินะครับกับบางราศีก็มีเรื่องดีๆอยู่หลายเหมือนกันนะครับ2เรื่องแล้วก็เดือนสิ้นเดือนครับวันที่27มีดาวพระศุกร์ย้ายกำนะครับย้ายเรามาอ่อนกำลังอันนี้ต้องบอกว่ามีเรื่องที่ ย้ำเตือนหรือว่าเฝ้าระวังนะหลายราศีแล้วก็บางราศีก็มีเรื่องดีอยู่นะครับ คำพยากรณ์เต็มๆเจอรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ลัคนาราศีตุลครับหรือท่านใดบ่ฮู้ลัคนาสถิตเวลาเกิดที่ชัดเจนหรือช่วงวันเกิดนะครับผู้ที่เกิดราศีตุลคือผู้ที่เกิดวันที่17ตุลาคมถึงวันที่15พฤศจิกายนโดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีตุล พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับเป็นดาววาสนาท่านเองครับดาวพระศุกร์ตัวแทนดาวคือเลข6ครับพิมพ์เลข6รัวๆ9ตัวครับเลข9ดาวบุญใหญ่ดาวพระเกตุสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยความโชคดีและความมีโชคลาภให้กับตัวท่านเองครับ และท่านต้องการพรอย่างอันประเสริฐนั่นขอให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับเพื่อท่านสุขสมหวังกูเรื่องกูประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์วาสนาการงานการเงินความฮักและดวงโชคลาภครับ ดูตีดาววาสนากันก่อนนะครับเจ้าลัคนาราศีตุลครับ ดาวพระศุกร์ครับเดือนนี้ดาววาสนาใหญ่ราศีอยู่2เตี้ย แบ่งเป็น3ช่วงเวลา ช่วงต้นเนี่ยต่อเนื่องจากเดือนที่แล้วครับวันที่1ถึง2สิงหาคมดาววาสนาก็ยังคงเป็นราชาโชคครับวาสนาดีเด่นนะครับเรื่องของการงาน แล้วก็พระศุกร์เป็นเจ้าเรือนมรณะตัวนะครับจะไปฟังสะดุ้งตกใจเตี่ยความหมายดีครับราชาโชคคือทุก เรื่องของการเดินทางนะครับในช่วงวันที่1ถึง2จะมีนำพาซึ่งโชคลาภอยู่นะมีจงมีใจนั่นแหละครับ แล้วก็ต่อมาวันที่3สิงหาคมเป็นต้นไปจนถึง27ครับดาวพระศุกร์ ย้ายราศียกเข้ามาครองมาตรฐานอุดมเกณฑ์อุดมสมบูรณ์ครับ มาอยู่ที่เรือนลาภะมีโจงมีลาภ เด่นชัดเจนครับพระศุกร์เป็นวาสนาเข้าตำแหน่งนี้พระศุกร์เป็นเรื่องของการเงิน สภาพคล่องตัวนะครับสำหรับเจ้าลัคนาราศีตุลต้องบอกว่ายินดีตัวนะเรื่องของสตังค์รายได้แบบฟลุกๆโชคลาภแบบฟลุกๆลาภลอยแล้วก็โชคลาภจากการทำงานด้วยนะครับสภาพคล่องรายได้ช่วงนี้ดีครับแต่ทั้งนี้ก็แนะนำว่าส่วนหนึ่งนะ ต้องได้สตังค์ลาภลอยมากกับแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญเนี่ยพ่องนะครับเพราะว่า ดาวมาเป็นตำแหน่งเป็นเจ้าเรือนมรณะหมายถึงว่ามันจะมีรายจ่ายตีคนจ่ายไปนะครับถ้าหู้ดวงก่อนเขารีบ จ่ายไปก่อนนะครับในการ ตอบแทนบุพการีหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับศาสนาท่านก็จะเก็บรักษาโชคลาภลาภผลส่วนใหญ่ไว้ได้นะครับ แล้วก็ต่อมาช่วงปลายเดือนครับ28สิงหาคมเป็นต้นไปครับ พระศุกร์ย้ายแห่งกรรมดาววาสนานะยกเข้ามา อ่อนกำลังนะครับแต่มาตกอยู่ที่เรือนวินาศเป็นดวงชะตาพิเศษเพราะว่าดวงพลิกฟื้นพลิกกลับครับ จะมีเกณฑ์ตีความหมายดีนะจะได้แก้ไขปัญหาก่อนหน้านี้แก้บ่ได้คุณจะแก้ได้ปัญหายากที่คนอื่นเนี่ยบ่ได้คุณจะเนี่ยได้ สุขภาพจะมีเกณฑ์ดีขึ้นฟื้นขึ้นนะครับโรคภัยไข้เจ็บเป็นอยู่เรื้อรังนะเป็นมาหนักแต่บ่หายสักเตี่ยนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่28สิงหาคมเป็นต้นไปนะ รักษาจริงๆจังครับรักษาแล้วมันจะหายนะครับถูกกับโรคถูกกับดวงถูกกับวิชาโหราศาสตร์ครับ ดวงการงานครับเจ้าลัคนาราศีตุลครับมีดาวพระจันทร์ครับเจ้าเรือนกัมมะเรื่องของการงานอาชีพหน้าที่แล้วก็มีดาวประกอบอื่นเรื่องของสภาพแวดล้อมตีทำงานเราดูหลายดาวประกอบนะครับช่วงต้นกว้างๆเนี่ยดาวพระสบดีเจ้าเรือนสหัชชะเนี่ยยังเป็นตำแหน่ง มาตรฐานดีแล้วนะครับเป็นเดินปกติแหละเป็นจุลจักรเนี่ยคือมองว่าเรื่องของการทำงาน ประจำงานบริษัทช่วงนี้อาจจะอิดขึ้นเหนื่อยขึ้นก็จริงแต่มี ความสำเร็จหรือว่ามีคนให้ความคอย ช่วยเหลืออุปถัมภ์คนอยู่ในการทำงานประจำเนี่ยเปิดโรงงานครับยังสนับสนุนอยู่นะครับแล้วก็พระพุธเนี่ย หัวหน้าเจ้านาย ก็ยังมาอยู่ตีเรือนกรรมะครับก็คือ ยิบยืนโอกาสด้านการงานนะงานช่วงนี้อาจจะอิดขึ้นหนักขึ้นนะครับแต่ความสำเร็จมีอยู่ รวมทั้งมีความร่วมไม้ร่วมมือตัวนะครับในการทำงานส่วนไผที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้านะเดือนนี้ก็ยังภาพกว้างๆก็คือ จะได้มีลูกค้าเข้ามาหนักขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มของลูกค้าตั้งไกลลูกค้าออนไลน์แล้วก็ลูกค้ารายใหม่ตัวนะครับลองจัดโปรโมชั่นเอาใจใส่เขาดูนะครับส่วนในการทำงานเนี่ยมีช่วงวันเวลาที่เข้มแข็งในการงานได้เด่น ช่วงวันที่1ถึง9สิงหาคมครับดวงการงานของเจ้าลัคนาราศีตุลจะเข้มแข็งที่สุดนะครับ เนี่ยอย่างยิบจับอย่างเนี่ยเต็มตีมีโอกาส มันจะสำเร็จและก็เด่นที่สุดนะในการทำงานนะครับการค้าขายวันที่1ถึง9ต้องบอกว่าเต็มตีเลยนะครับหยุดบ่ได้นะเสียโอกาสนะครับ ช่วงตีค้าขายดีมีโจกมีลาภเด่นก็คือช่วงวันที่3ถึง7นะเด่นชัดเจนนะครับ ส่วนเรื่องของลาภผลรายได้พิเศษผลประโยชน์นะจากการทำงานเนี่ย มีเด่นจันนะครับตลอดทั้งเดือนนะโดยเฉพาะ ช่วงวันที่1ถึง16นะเพราะอาทิตย์เป็นมหาจักรนะมีโจกมีลาภก้อนใหญ่จากการมีเครดิตชื่อเสียงครับเรื่องของ ต้องการเสนอโปรเจกต์โครงการงานสำคัญนะรีบยิบจับเนี่ยไปเลยนะ โดยเฉพาะกลุ่มงานราชการงานรัฐวิสาหกิจงานบริษัทองค์กรนะครับ ส่วนทางเดือนเช่นเดียวกันกลุ่มค้าขายออนไลน์จะขายดีครับสำหรับเจ้าลัคนาราศีตุลครับ ส่วนทนายตีว่างงานอยู่หางานยากงานทำนะครับ ช่วงในเดือนนี้อาจจะ หายากพ้องหรือว่าอาจจะเจองานบัดถูกใจแต่ก็ยิบจับเนี่ยได้ไปก่อนครับ เน้นย้ำผมก็มีช่วงเวลาสำคัญนะช่วงวันที่13 14ช่วงนี้ ระมัดระวังเรื่องของการงานเกี่ยวข้องกับการเงินตัวเลขครับจะผิดพลาดได้นะครับ23 22ถึง23ก็หลีกเลี่ยงงานอาจจะมีการ มีคนบ่ถูกใจพ้องครับหลีกเลี่ยงการดีลงานสำคัญครับที่เหลือถือว่างานคุณยังมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จครับ ดวงการเงินครับชาวลัคนาราศีตุลครับมีดาวพระอังคารครับเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนะครับเรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินครับ เดือนนี้ย้ายราศีอยู่1เตี่ยนะแบ่งเป็น2ช่วงเวลาครับ ช่วงวันที่1ถึง26สิงหาคมครับ พระอังคารนะครับเจ้าเรือนการเงินยังเข้มแข็งเป็นราชาโชคนะถือว่าดีครับการหารายได้ช่วงนี้ ม่วนใจจันนะครับใครที่ทำมาค้าขายเจ้าของกิจการร้านค้านะขายของดีขายของ จันนักครับโดยเฉพาะกลุ่มของออนไลน์ทางไกลเนาะแล้วก็รวมถึงธุรกิจรับส่งสินค้าตรงนี้รายได้ดีครับ เพียงแต่มองว่าใครที่ทำงานประจำช่วงนี้รายได้ปกติครับแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของรายจ่าย แล้วก็ช่วงปลายเดือนวันที่27สิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยพระอังคาร ย้ายราศีโยกเข้ามาอยู่ที่เรือนสุภะการเงินก็ยังต่อเนื่องครับ กลุ่มโซเชียลมีเดียขายออนไลน์ก็ยังดีต่อเนื่องครับรายได้ดีครับช่วงนี้แต่มองรายจ่ายก็มีบางช่วงบางเวลานะครับ รายจ่ายถือว่าบริหารได้ไม่ได้มีปัญหานะครับช่วงปลายเดือนระมัดระวังน้อยช่วงวันที่28สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับระมัดระวังเรื่องของการเดินทางเรื่องของรายจ่ายหยุดยานพาหนะกวนใจนะครับก็ดีครับหูดวงก่อนจะได้ตรวจตาซ่อมแซมเนาะเรื่องของรถลาจะได้ปลอดภัยนะครับถือว่า ประคับประคองได้รายได้ดีอยู่แล้วส่วนโชคลาภการเงินการลงทุนท่านถือว่ามีโชคลาภเด่นอันดับต้นๆใน12ราศีนะครับใครที่เป็นนักลงทุนโดยความรู้ความสามารถหรือเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ดี มีโชคลาภการเงินถือว่าเด่นครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลกับพิจารณาให้ดีให้รอบคอบครับท่านการเงินดีอยู่แล้วนะครับ ดวงความฮักครับ เจ้าลัคนาราศีตุลครับ มีดาวพระอังคารครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิครับเรื่องของ กูครองคนฮักนะครับ เดือนนี้เนี่ยราศีหนึ่งเตี่ยแบ่งเป็น2ช่วงเวลา วันที่1ถึง26สิงหาคมครับช่วงนี้ความฮักโดยรวมถือว่าดีครับเป็นราชาโชคเนี่ยใครที่มีแฟนมีครอบครัวคนฮักอยู่แล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งเอาใจใส่กันมากขึ้น เพราะว่าอาจจะเรื่องของหน้าที่การงานเวลาเนาะ อาจจะบ่ใครตรงกันพ่องปัจจัยเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพก็แล้วแต่ จะได้กับประคับประคองกันได้ความฮักโดยรวมถือว่าไม่ได้มีปัญหานะครับ ก็ต้องอู้คุยเอาใจใส่กันดูแลกันนะครับ แต่ระมัดระวังช่วงปลายเดือนอาจจะจืดจางห่างหายกันพ่องนะก็มีโทรศัพท์มีโซเชียลมีเดียกันแล้วนะเอาใจใส่กันนะครับ ประคับประคอง ส่วนท่านใดที่ ยังโสดนะครับท่านที่ยังโสดก็มองว่า ความดาวฮักใหม่นะยังบ่เปิดเตี่ยนะครับ แถมยังช่วงปลายเดือนก็ระมัดระวังตัวมีคนเข้ามาอู้คุยหวังผลประโยชน์นะช่วงต้นเดือนมีคนเข้ามา ก็ถือว่าอู้คุยได้ดูใจกันยาวๆครับ ช่วงปลายเดือนฮักตัวเก่าเป็นหลักครับ ดวงโชคลาภครับเจ้าลัคนาราศีตุลครับ มีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเรื่องของลาภร้อยและฟลุก ลาภที่คนอื่นยิบยื่นให้กับคุณนะครับ เดือนนี้ ดูช่วงเดียวเลยนะครับ วันที่1ถึง16 สิงหาคม พระอาทิตย์ครองมาตรฐานมหาจักรโดยว่ามีดวงโชคลาภโดดเด่นนะครับช่วงนี้เลขน้ำโชคหรือว่าเลขเสริมดวงของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับการงานคุณครับเลขประจำตัวในที่ทำงานเลขตำแหน่งงานค้าขายก็คือเลขเกี่ยวกับการติดต่อค้าขายคุณเลขใต้เบอร์โทรของคุณครับ หรือเลข2ครับดาวเสริมดวงครับดาว พฤหัสบดีหรือเลข5ครับ ส่วนดาวที่คุณตานโจวาสนานะครับในเดือนสิงหาคมครับช่วงต้นเดือนครับดาวเด่นดาวพระอาทิตย์หรือเลข1ครับ แหมดวงดาวพระสบดีหรือเลข5ครับส่วนดาวรองคือดาวพระเกตุหรือเลข9ครับ ต่อมาช่วงกลางเดือนครับช่วงนี้ดาวให้คุณตานโจวาสนาดาวเด่นดาวพระเกตุหรือเลข9ครับ ดาวรองดาวพระจันทร์หรือเลข2แล้วก็พระอังคารหรือเลข3ครับ โดยในเดือนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีตุลต้องการเสริมดวงด้านโชคลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้15 บาทเลขกำลังของดาวพระจันทร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ
ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ